สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรผู้เลี้ยงวัวเลี้ยงควายแฟนคลับแฟนเพจบ้านสว่างชาแนลวันนี้มาพบมาพ้อกันในคลิปพิเศษพี่น้องเป็นการประมวลเหตุการณ์แล้วก็นำเอาที่เด็ดต่างๆนะพี่น้องเนาะควายงามๆมาฝากพี่ตอนน้องอ่าประจำสัปดาห์นี้ควายตลาดนัดบ้านเชียงหวางอ่าผมได้ไปถ่ายทำตั้งแต่เย็นวันจันทร์ที่สิบห้าตุลาคม จนถึงเช้าวันอังคารที่สิบหกตุลาคมพี่น้องมาฝากพี่ตอนน้องเอาตอนเด็ดๆเนาะพี่น้องเนาะเอาควายงามมาฝากพี่ปอดตอนน้องตัดตอนเอาเฉพาะที่เด็ดนะพี่น้องเนาะประมวลเอา ก็ก่อนรับชมกันก็ฝากเด้อพี่น้องซอยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามบ้านสว่างชาแนลเฮานำแน่เนาะพี่น้องเนาะ ก็กำลังสิก้าวเข้าสู่ ห้าหมื่น ผู้ติดตาม ก็ขอบคุณกันที่ผ่านมาเนาะพี่น้องเนาะเอามารับ
งามห้อยท่อมพี่น้องดาวเด่นพี่น้องเปิดสมงามสิพี่น้องพูดอ่ะ งามครับพี่น้องบุ้ยสุดยอดสุดยอดควายงามเพิ่นเด่นคักเนาะสุดยอดหน้าตาตนโตหน้าหมอท้องชัดเจนอัตลักษณ์ควายไทยใดเลยพี่น้องอ่องข้อ แข้งขาได้เบิดพี่น้อง สีสันสุดยอดเลย
แม่ร้อยสี่สิบเจ็ดนะครับ
ขวัญมงคลมีครบ แม่เพิ่นน่ะโอ้แม่เพิ่นร้อยสี่สิบเจ็ดอันนี้ลูกผู้ใด
เก้าเจริญ
ลูกเจ้าเก้าเจริญพี่น้องโอ้เบิ่งอ่องข้อเพิ่นพี่น้อง
ปีหนึ่งพอดีครับ
โอ้หัวตะครบปีพี่น้องครบปีพอดีพอดีเบิ่งตนโตเบิ่งรอบโตเลยควายงามเพิ่นเบิ่งคักๆพี่น้อง เบิ่งซะก่อนจึงถามราคาเพิ่น <laughs> เปิดจังไดบาดนี้
เปิดไว้สามหมื่นเจ็ดครับ
อุ้ยราคาพี่น้องราคาควายสายพัฒนาสามสิบเจ็ดเพิ่นเปิดไว้พี่น้องเบิ่งถ่ายเพิ่นอีกเทื่อนึงพี่น้องอุ้ยควายงามเพิ่นหางงามเนาะหางงามถ่ายงามพี่น้องสีสันอุ้ยสุดยอดเลยสุดยอดควายงามเพิ่นแม่สาวหน่อยครบปีพอดีลูกสาวก้าวเจริญพี่น้อง โอ้สุดยอดสามสิบเจ็ด
เอกสารครบแล้ว
เอกสารครบพี่น้องมีเอกสารครบเรียบร้อยสูงนี่ประมาณสามบวกเนาะ
ร้อยสามสิบ
ร้อยสามสิบบวกพี่น้อง
ตาเตรียม
ของหอยท่อมมือนี่พี่น้องตาแต้มแจ่มจำอัตลักษณ์บ่ต้องห่วงควายสายพัฒนาเพิ่นสามสิบเจ็ดเนาะหอยท่อมเนาะสามสิบเจ็ดเอาขออนุญาตเบอร์โทรหอยท่อม
ศูนย์เก้าสาม
ศูนย์เก้าสาม
เก้าสองห้า
เก้าสองห้า
หนึ่งเจ็ดสามหก
หนึ่งเจ็ดสามหกพี่น้องผู้ใดสนใจฝากโทรมาเอาไปเขาคอเขาฟาร์มตัวนี้สุดยอดเลยพี่น้องเอาไปประดับฟาร์มสุดยอดเลย เอามันมาหอยท่อมขอบคุณหลายๆครับผม โอ้ยมาเบิ่งควายรอเพิ่นบาดนี่ป้า หอยเอก งามเพิ่นโพดแต่ควายตัวนี้ โอ้ยเนาะ ใหญ่อีหลีพี่น้องป้า ด
พอพันได้เลย
พอพันนี่พี่น้องพูดอ่ะ
สมในหกตัวเจ็ดตัวล่ะ
โอ้มีผลงานแล้วเพื่อนว่าป้าดสูง หกได้เนาะ หกเกือบเจ็ดพุ่นละพี่น้องเพราะผมร้อยเจ็ดสิบห้าเกือบถ่วมหัวผมโอ้ยเพิ่นได้มากพี่น้อง ดำมืดเลยพี่น้องสูงยาวสุดยอดเลย เอ้ยพี่น้อง สุดยอดสุดยอดเปิดจังไดบ้านนี้ เจ็ดสิบห้าเพิ่นเปิดไว้ป้าดพอพันพี่น้องผสมมาแล้วหกตัวแล้วเพื่อว่าหกสิบห้าเพิ่นเปิดไว้พี่น้องป้าดใหญ่สุดยอดเลยพี่น้องสุดยอดสุดยอดอ่ะ ขออนุญาตเบอร์โทร
ศูนย์แปดเก้า
ศูนย์แปดเก้า
เจ็ดหนึ่งแปด
เจ็ดหนึ่งแปด
ห้าศูนย์หกห้า
ห้าศูนย์หกห้าเจ็ดสิบห้าเพิ่นเปิดไว้พี่น้องต่อรองได้บุ้ยควายพอพันใหญ่พี่น้องเง่าเง่าเง่างามพี่น้องของหอยเอกดอนเพิงสีเมืองใหม่เพิ่นได้มาเจ็ดสิบห้าเพิ่นเปิดไว้พี่น้องผู้ใดสนใจก็ฝากโทรมาต่อรองเพิ่น พอพันใหญ่พี่น้อง สุดยอดสุดยอด มีผลงานแล้วเนาะหาตัวแล้วพี่น้องเนาะ <laughs> แม่ลูกกันบ่
ครับครับ
อุ้ยลูกจะมางามแต่แม่ธรรมดาแม่บ้านๆแต่ว่าลูกลูกสาวบ่ลูกชาย
ลูกสาว
ลูกสาวงามครับพี่น้องเบิ่งต้นโตลูกสาวเพิ่นพี่น้องเบ้ยลูกงามเนาะ
งามงามลูกงาม
ขออนุญาตทางนี้ การจ่ายลูกเบ้ยแข้งขาเพิ่นพี่น้องต้นโตสีสัน งามอีหลีเด้พี่น้องบ่ธรรมดาลูกสาวเพิ่นพี่น้องพุ่นน่ะลูกสาวงามนั่นแม่เพิ่นพี่น้องแม่อยู่ประมาณร้อยสามสิบบืนใส่ อาจจะยี่สิบนิดๆแหละอันยี่สิบห้า ยี่สิบหกประมาณนี้แต่ว่าลูกสาวงามเลยพี่น้องพุ่นน่ะ เบิ่งลูกสาวเพิ่นจุดเด่นคือลูกสาวเพิ่นพี่น้องงามเปิดจังได๋คมนี่
สามหมื่นแปดพันห้า
สามหมื่นแปดพันห้าร้อยพี่น้องเอาลูกสาวเพิ่นอีกเทื่อนึงพี่น้อง สายพัฒนาลูกพ่อดังแน่นอนนี่ลูกมีเรามีก่อลูกสาวเพิ่นสามหมื่นแปดพันห้าร้อยเพิ่นเปิดไว้พี่น้องอ่ะขออนุญาตเบอร์โทรครับผม
ศูนย์แปด
ศูนย์แปด
สามสาม
สามสาม
เจ็ดเจ็ด
เจ็ดเจ็ด
สี่เจ็ดสองเจ็ด
สี่เจ็ดสองเจ็ดพี่น้องผู้ใดสนใจก็โทรมาต่อรองเพื่อใดเอาลูกสาวเพิ่นไปเป็นนอเป็นแนวพี่น้องงามคักอีหลี
แม่นงามอีหลีลูก
แต่ว่าลูกเพิ่นนี่ใจดีเนาะใจลูกดีเนาะควายซ้ำนี่ใจลูกดีดีพี่น้องเอาขอบคุณหลายๆหมานครับผมโอ้สวัสดีครับโอ้ยเบิ่งสาวสวยพี่น้องบุ้ยสาวสวยสุดยอดเลย
ได้ลูกดีครับ
เบิ่มเนาะทายาทเบิ่มหลานเบิ่มทายาทเพิ่นพี่น้องสูงประมาณหนึ่งร้อยสามสิบสามบวกเด้พี่น้องประมาณโดยประมาณเบิ่งต้นโตเพิ่น โอ้หัวตะปีเคิงเพิ่นว่าโอ้งามของเพิ่นพี่น้องหน้าสวยข้างเนาะหน้าสวยงามพี่น้องเบิ่งที่ละพี่น้องแข้งขาดีเบิด สามสิบเท่าไหร่โอ้เพิ่นเปิดไว้เท่าไหร่ก่อนลืม
เปิดเพียงนะครับเปิดสองหมื่นห้า
โอ้สองหาเนี่ยเกือบราสามหมื่น <laughs> สองหาท่อนเพิ่นเปิดไว้พี่น้องสูงร้อยสามสิบบวกความสูงเพิ่นพี่น้องยี่สิบห้าเนาะอ่าขออนุญาตเบอร์โทรครับผม ศูนย์เก้าสี่ ศูนย์สามแปด หกสองสี่สามผู้ใดสนใจก็โทรมาต่อรองกับเพิ่นใดพี่น้องยี่สิบห้าเล็บดีหลังดีแข้งดีดีเบิดทุกอย่างพี่น้องสวยครบเครื่องอ้าว
ให้แม่ลูกให้เด้อ
มาแล้วบ่ โอ้แม่ลูกนี่เนาะแม่ลูก เนาะมาตาสนเข้าใหม่สามยี่สิบห้าเพิ่นเปิดไว้พี่น้องอ่ะมันมานครับผม ขออนุญาตครับ
แม่นว่าซั่น
ขออนุญาตควายงามเพิ่นแม่ลูกแม่ลูกบ่
แม่ลูกครับผม
ลูกลูกลูกแม่บ่
ลูกเสือกับ
โอ้ลูกเถิกพี่น้องลูกเถิกโอ้ลูกเจ้าปีใหม่พี่น้องลูกงามงาม
แม่ท้อง
ลูกชายงามเอ้าแม่ท้องแล้วซื้อสองแถมหนึ่งพี่น้องนี่แหละซื้อสองแถมแม่ร้อยสี่ได้บ่
ม่านสูสีครับ
เนาะร้อยสามสิบแปดร้อยสามสิบเก้าเกือบร้อยสี่สิบเบิ้งวงเขาแม่เพิ่นพี่น้องปาดวงเขาเพิ่นพี่น้อง เบิ้งวงเขาแม่เพิ่นสุดยอดเลยวงเขากว้าง งาม เบิ้งอ่องข้อต้นโตลูกไส้งามพี่น้องลูกไส้รอขนาดลูกเจ้าปีใหม่พี่น้องลูกไส้เจ้าปีใหม่พูดน่ะลูกไส้เพิ่นงามงามพี่น้อง เบิ่งแม่เพิ่นอีกตัวหนึ่งพี่น้องแม่สูงเกือบร้อยสี่สิบสูสี โอ้พุ่งสร้างอ่างค่ำพี่น้องกำลังท้องอีกทีนึงเพียงว่าเพิ่นเบิ่งพี่น้องเปิดจังไดคมนี่
หกหมื่นครับ
หกหมื่นหกหมื่นบาทเลยพี่น้องเบิ่งถ่ายแม่เพิ่นหกหมื่นบาทนี่ถ่ายแม่เพิ่นนั่นลูกชายเพิ่นงามงามพี่น้องหกหมื่นบาทเพิ่นเปิดไว้พี่น้องอ่ะผู้ใดสนใจก็โทรมาต่อรองขออนุญาตเบอร์โทรครับผม
ศูนย์แปดเจ็ด
ศูนย์แปดเจ็ด
หนึ่งหนึ่งสอง
หนึ่งหนึ่งสอง
เจ็ดสามแปดเจ็ด
เจ็ดสามแปดเจ็ดพี่น้องผู้ใดสนใจโคมนี่โทรมาต่อรองขอบคุณหลายๆมานครับผมอุ้ยมาเบิ่งพอพันหน่อยขออนุญาตครับ โอ้ยสายใดเฮ้ยนี่เฮ้ย
ฮะ
สายใดลูก ควาย
บักเบิ่มจูเนียร์
ลูกพ่อใดเบิ่มจูเนียร์เบ้ยลูกเบิ่มจูเนียร์อนาคตพ่อพันธุ์พี่น้อง
พอพัน
เบิ่งท้ายเพิ่นพี่น้องป๊าดบักนาวตัดท้ายโบมเขาเอิ้น <laughs> ท้ายบักนาวตัดท้ายเบิ่มสีสันสุดยอดเลยพี่น้อง เบิ่งเขาเพิ่นพี่น้องสุดยอด
โอ้
<laughs> แล้วยิ้มแล้วยิ้มแล้วยิ้มเพิ่นได้ควายงามมาควายรอมารออีหลีของเพิ่นพี่น้องผู้ใดเบ้ยลูกเบิ่มเนาะอ๋อจุเบิ่มจูเนียร์สายเบิ่มจูเนียร์เบิ่มน้อยนะพี่น้องเปิดจังได
ห้าหมื่นเจ็ด
ห้าเฮ้
ห้าหมื่นเจ็ด
ห้าสิบเจ็ดเพิ่นเปิดไว้อนาคตพ่อพันธุ์เด้พี่น้องอนาคตพ่อพันธุ์ห้าสิบเจ็ดเพิ่นเปิดไว้พุ่นน่ะสายพ่อดังเด้พี่น้องเบิ่งต้นโตดีรอๆอุ้ยสุดยอดสุดยอดห้าสิบเจ็ดเพิ่นเปิดไว้สุดยอดเลยห้อยเวนิดกำลังมาเบิ่ง เอารอๆไปเข้าคอกเนี่ยห้อยเวนิดพุ่นน่ะรอของเพิ่นอีหลี เออเอาไปเป็นพ่อพันธุ์พ่อคอกพ่อขายเอามาขออนุญาตเบอร์โทรครับผม
นั่นน้ำเสือดำน่ะ
โอ้น้ำเพิ่นนี่บ่ เอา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 แม่ซะก่อนแม่นี่เปิดจังได
ไอ้แม่ลูกห้าหมื่นเจ็ดครับ
โอ้อันห้าสิบเจ็ดนี่ผมแม่ลูกตัวนี้พี่น้องแม่ลูกได้ห้าสิบเจ็ดนี่พี่น้องเบิ่ง แม่เพิ่นแม่เพิ่นสูงสูงประมาณร้อยสามสิบเก้า สามสิบแปด สามสิบเก้าบืนใส่ร้อยสี่สิบแม่เพิ่นพี่น้องประมาณนี้ ห้าสิบเจ็ดนี่คือแม่ลูกพี่น้องผมกับเขาจะผิดนึกว่าบักพ่อพันธุ์นั่น อันนั้นเบิ่มจูเนียร์ลูกชาย แม่เพิ่นใส่ไว้แล้วบ่
ก็ผสมแล้วครับแต่ว่า
โอ้ผสมแล้วพี่น้องแต่ว่าบ่ทันประกันเนาะเพิ่นเพิ่งผสมพี่น้องเพราะว่าลูกเพิ่นยังน้อยอยู่แต่ว่าเพิ่นผสมไว้แล้วเอาไปรุ่นเอาพี่น้องอ่ะขออนุญาตเบอร์โทรครับผม
ครับไอ้ศูนย์หกห้าครับ
ศูนย์หกห้า
สามหนึ่งเก้าเก้า
สามหนึ่งเก้าเก้า
หนึ่งหกแปด
หนึ่งหกแปดพี่น้องผู้ใดสนใจก็โทรมาต่อรองแม่สูงอยู่เด้พี่น้องมาเบิ่งไก่แห่งสูงลูกชายงามงามพี่น้องผู้ใด ร้อยสี่สิบบวกเลยเนาะผู้ใดเบิ่งลูกชายเพิ่นงามงามจ่ายลูกสุดยอดเลยพี่น้อง ห้าสิบเจ็ดเป็นตาต่อรองเพิ่นพี่น้องบู๊ยควายงามเพิ่นพี่น้อง อ่ะทายคักๆควายงามเพิ่นพี่น้อง ลูกชายรอครับพี่น้องผู้ใดห้อยเวนิดกำลังสนใจ เพิ่นกำลังสิมาแยกลูก ผู้ใดโอ้ยแข้งขาลูกชายเพิ่นเบิ่มจูเนียร์ได้สายเพิ่นพี่น้องบ่ธรรมดาลูกชายเพิ่นพี่น้องผู้ใดอ้าวขอบคุณหลายๆหมานครับผมนี่ลูกเผือก แม่ลูกลูกเผือกของหอยโอ่งมื้อนี้พี่น้องเบ้ย
บอบอตัวนี้มันท้องนั่นก็ท้องเบิด
โอ้ อันของผู้ใดซั่นนั่น
ตัวนั้นเขาแยกออกมาไว้
โอ้ <laughs> ควายทองของเบิดของหอยโอ่งทองเท่าใดตัวนี้
ตัวนี้ท้อง บริษัท
เปิดจังได
สามหมื่นแปดพันห้า
สามหมื่นแปดพันห้าร้อยไม่สามหมื่นแปดพันห้าร้อยใหญ่เลยพี่น้องตัวนี้อ่างพุ่งสร้างอ่างค่ำพี่น้องพุ่งสร้างอ่างค่ำพุ่นอ่ะ สามหมื่นแปดพันห้าร้อยทองเด้พี่น้องใส่กับกลมสายกลมไว้ ยาวอาลาดตนโตเบื้องวงเขาเพิ่นพี่น้องสุดยอดเลยตนโตดีดีร้อยสามสิบห้าบวกความสูงเพิ่นเลยสามสิบแปดห้าร้อยเพิ่นเปิดไว้พี่น้องทองแล้วเด้พี่น้องทองแล้วเด้พี่น้องตัวนี้ทองแล้ว <laughs> ทองใหญ่เท่าใดบานตัวใหญ่นั่น
อีนั่น
ห้าหมื่นห้า
ห้าสิบห้าไปเบิ่งคักๆพี่น้องของหอยโอ่งห้าสิบห้าท้องอันนี้สูงหนึ่งร้อยสี่สิบไหลโดยประมาณหนึ่งร้อยสี่สิบบวกพี่น้องเบิ่งหน้าตาตนโตดำมืดเลยพี่น้องแม่พันธุ์จากคอกปิยวัฒน์ฟาร์มเพิ่นพี่น้องสุดยอดสุดยอดใหญ่ยาวงามพี่น้องพูดอะวงเขาเขาวงเดือนพี่น้องตัวนี้เขาวงเดือนแม่ใหญ่หนึ่งร้อยสี่สิบบวกพูดอะเบิ่งถ่ายเพิ่นพี่น้องตนโตท้องเด้พี่น้อง ห้าสิบห้านี่ท้อง สี่สิบห้ากระท้องท้องทั้งสองตัว แต่ว่าเผือกหน่อยเนี่ยเขามาผูกไว้ซื่อๆเพิ่นว่า <laughs> ขออนุญาตเบอร์โทรหอยองค์
ขายขายอยู่ครับศูนย์เก้าสาม
ศูนย์เก้าสาม
ศูนย์เจ็ดห้า
ศูนย์เจ็ดห้า
สามสามแปดศูนย์
เท่าไหร่ก่อน
สามสามแปด
สามสามแปดศูนย์พี่น้องหอยองค์ปิยวัฒน์ฟาร์มจากร่องน้ำขุ่น
เบอร์เก้าครับ ยี่สิบกว่าปีแล้วใส่มานี่
ใส่มานี่เบอร์นี่บอบอได้นี่จักเถื่อเปลี่ยนจักเถื่อเพิ่นว่า สายเผือกเพิ่นจะสายเผือกจักบาทครับนี่
สายเผือกผมอยากห้องไว้สักเก่า
เศร้าเก่าเนาะ สองหมื่นเก้าพันห้องไว้ซึ่งว่าท้องเจ็ดเดือนแล้วอุ้ยพี่น้องควายเผือกท้องนี่พี่น้องสาวท้องแรก ซ่องแรกที่พี่น้องเศร้าเก่าเนาะเพิ่นจะได้เศร้าเก่า
ลดได้อีกครับ
ลดได้อีกสูงอยู่ประมาณร้อยบืนใส่ร้อยสามสิบเนาะ บืนใส่พี่น้องแต่ว่าต้นโตที่ดีท้องแล้วเด้พี่น้องนี่ท้องแล้ว สาวท้องแรกอยู่พี่น้องสายเผือกสองเก่าเพิ่นเปิดไว้พี่น้องเป็นตาตอร่องเพิ่นอยู่พี่น้อง เบิ่งเล็บแก้วพี่น้องเล็บแก้วเขาแก้วบักพร้าวใหญ่ สวย ต้นโตดีดีสองเก่าเป็นตาตอร่องเอาขออนุญาตเบอร์โทรครับผม
ศูนย์เก้าห้า
ศูนย์เก้าห้า
หนึ่งสามหกหก
หนึ่งสามหกหก
ศูนย์สองสามครับ
ศูนย์สองสามพี่น้องผู้ใดสนใจก็โทรมาต่อรองกับผู้ใดเอาขอบคุณหลายๆมันครับผม โอ้ยพี่น้อง สมาได้งามแต่มื้อนี้ เฮ้คือมาได้งามแท้งามอีหลีเปิดจังได
สามหมื่นห้า
สามสิบห้าเพิ่นเปิดไว้บื้อ สามหมื่นห้าพันตันตันควายแม่สาวแม่สาวอยู่เด้เนาะ แม่สาวงามงามหัวตะแขวคูเพิ่นว่าหัวตะได้แขวคูเบื้องหลังเพิ่นพี่น้องเปเล่เพิ่น บุ้ยมาเบิ่งถ่ายเพิ่นพี่น้องปาดก้นเพิ่น ปาดโทษพี่น้อง สุดยอดของเพิ่น เนาะงามอีหลีตันดีเบื้องรอบตัวพี่น้องควายตัวนี้เพราะว่าควายงามดาวเด่นมื้อนี้เลยพุ่นน่ะยาวอาลาดต้นโตสุดยอดสูงอยู่ประมาณหนึ่งร้อยสามสิบห้าบวกขวัญมงคลมีครบพี่น้องเบิ่งที่ล่ะต้นโตอุ้ย สุดยอดสุดยอด งามพี่น้องเพิ่นเปิดไว้ราคาพอต่อรองเพิ่นงามอีหลี เปิดไว้จังไดก็ล่ะ
จับมันเอง
ทบทวนราคาอีกกันนะ
สามหมื่นห้า
สามสิบห้าเพิ่นเปิดไว้พี่น้องเอ้าขออนุญาตเบอร์โทร
ศูนย์เก้าสี่
ศูนย์เก้าสี่
หนึ่งเจ็ดห้า
หนึ่งเจ็ดห้า
ศูนย์สี่ศูนย์หนึ่ง
ศูนย์สี่ศูนย์หนึ่งพี่น้องผู้ใดสนใจฝ้าวโทรมาเพิ่นรูปล้อๆนี่แหละเด้อโทรมา
แขวคู่เดียวเท่านี้ดิ
ว่าแต่แขวคู่เดียวเพิ่นว่าเอาไปเป็นแม่คอกแม่ขายแม่พันธุ์ได้เลยอ่ะเพิ่นกำลังเบิ่งงามงาม <laughs> งามอีหลีนะถ่ายดีครับเพิ่นว่าอ่ะมันหวานครับผม
ครับผม
เนาะมาแล้วบ่ครับมื้อนี้
มัน
โอ้คนสวยมาอยู่กับรูปหล่อห้อยปู <laughs> กับเจเพิ่น <laughs> เฮ้ <laughs> ห้อยปูสิเปิดเท่าไหร่นี่
เป็นแม่ลูกครับ
โอ้แม่ลูกเปิดจังได
เปิดไปสามหาครับ
สามสิบห้าเพิ่นเปิดไว้สามสิบห้าแม่ลูกเด้พี่น้องควายเพิ่นแม่ลูกเพิ่นเปิดไว้สามสิบห้าเพิ่นว่าลูกผู้ลูกงามแม่โครงสร้างดีพี่น้องแม่ว่าแต่ลูกแรกโดยประมาณนี้เพิ่นน่ะสามสิบห้าเพิ่นเปิดไว้พี่น้อง บ้านสมหวังชาแนลครับผม ขออนุญาตโอ้ยขอบคุณหลายๆเด้อครับผมเจ้เพิ่นเอาไปเลี้ยงอยู่แถวเชียงราชเจ้คนสวย
เอาในสายล่ะ
ใช่ครับผม
กดในสาย
อ่า YouTube ก็กดค้นหาเลยครับค้นหา
โอ้ใน YouTube
YouTube ครับผม กดค้นหาแล้วบ้านสมหวังชาแนล เพิ่นกำลังติดตามให้ขอบคุณหลายๆครับผมขอบคุณล่วงหน้า <laughs> เบิ่งให้นำเด้อครับแชร์ให้นำเด้อครับผมบ้านสมหวังชาแนลแชร์ชาแนล อ่ะ สามสิบห้าเพิ่นอยากได้เอ้าขออนุญาตเบอร์โทรห้อยปู
ศูนย์แปดห้า
ศูนย์แปดห้า
สี่เก้าหก
หนึ่งเก้าหก
สี่เก้าหก
เออสี่เก้าหก
ห้าสามศูนย์หก
ห้าสามศูนย์หกห้อยปูจากดอนเพิงดอนเพิงสีเมืองใหม่ต่อได้ได้นี่พี่น้อง
ต่อได้ต่อได้
คือบ่แม่น <laughs> บ้านสมหวังชาแนล
ติดตามเพิ่น
โอ้
เอากดดู
บ้านสมหวังชาแนลเอาผมพิมพ์ให้เนาะ
เออ
ขออนุญาตพี่น้องกำลังพิมพ์บ้านสมหวัง ตาก็บ่ดีเด้พี่น้องสมหวังชาแนล เอาเลยพิมพ์ให้ได้เบิดชาแนล เอ้าบ่แม่นด้วยโอ้นี่นี่ตัวนี้แม่นอยู่ครับแม่นอยู่นี่นี่ครับนี่ตัวนี้แหละครับติดตามโอ้ ขอบคุณหลายๆครับนี่แหละ
ติดตามกดแล้ว
นี่ติดตามหลายๆด้วยครับผม
กดแล้วบ่นี่
กดแล้วครับผมขอบคุณหลายๆครับผม <laughs> ได้แฟนครับแฟนเพจจากอ่าเพื่อนบ้านเฮาเจ้เพิ่นมาจากสปปเนาะสปปลาวเพิ่นอ่ะขอบคุณหลายๆครับผมห้อยปูขอบคุณหลายๆมันหมาเด้อห้อยปูเด้อเพิ่นกำลังมาต่อรองห้อยปูอยู่สามสิบห้าเพิ่นเปิดไว้พี่น้องอ่ะมันมา <laughs> อ่ะ ก่อนพี่น้องควายควายเผือกแม่ลูก
แม่ลูกแม่
ลูกแม่แม่กับแม่ลูกกับแม่เพิ่นว่า <laughs> ควายเผือกพี่น้องมาเบิ่งควายเผือกเพิ่นเขาเปิดกว้างดีต้นโตดีสูงอยู่ประมาณร้อยสามสิบ ร้อยสามสิบสามบวกโดยประมาณพี่น้องนี่แม่เพิ่นได้พี่น้องแม่เพิ่นต้นโตดีดี มาแล้วบ่ <laughs> เพิ่นมาจากสุรินทร์นี่เนาะอ่ามาจากสุรินทร์อันนี้มาจากไสครับนี่
สุวรรณภูมิ
สุวรรณภูมิร้อยเอ็ดเฮาแม่ลูกลูกแม่ลูกใหญ่เลยที่พี่น้องเดี๋ยวจังเบิ่งลูกนี่แม่เพิ่นแม่บ่ทันท้องตัว
เพิ่นว่าซื้อแล้วล่ะ
โอ้ผสมแล้วผสมไปแล้วแต่ว่าบ่ทันมั่นใจเพิ่นนะมาเบิ่งลูกเพิ่นอีกตัวนึงพี่น้องอ่าเบิ่งลูกลูกกับแม่เบิ่งท้ายเพิ่นทั้งสองตัวนี่ลูกเพิ่นพี่น้องลูกสาวงามเด้พี่น้อง ลูกสาวงามลูกสาวสวยสายเผือก หางงามทั้งสองตัวพี่น้องแข้งขาดีเบิดประกันเปิดจังไดคมนี่ สี่สิบห้า สองตัวพี่น้องสี่สิบห้าเอาไปรุ่นเอาอีกตัวนึงในท้องซื้อสองแถมหนึ่งเพิ่นว่าถ้าถ้านี่ได้ถ้าติดเนาะเพิ่นว่าเอาไปรุ่นเอาสี่สิบห้า สองตัวพี่น้องราคาควายเผือกสายพัฒนาทั้งสองตัวเลยพี่น้องแม่ทั้งสองตัวเพิ่นมาจากไสก่อน
สุวรรณภูมิ
สุวรรณภูมิถามแล้วถามอีก <laughs> ขออนุญาตเบอร์โทรประมาณนี้ เบอร์โทรครับผม
ศูนย์หกสอง
ศูนย์หกสอง
สองศูนย์หกหนึ่ง
สองศูนย์หกหนึ่ง
ศูนย์แปดเจ็ด
ศูนย์แปดเจ็ดพี่น้องผู้ใดสนใจสายเผือกเอาไปเลี้ยงต่อยอดได้ข้าวเดียวเพราะว่าแม่ทั้งสองแม่เอาไปรุ่นเอาอีกเธอหนึ่งเปิดว่าสี่สิบห้าเปิดไว้ขอบคุณหลายๆหมานครับผม ครับที่ได้รับชมจบลงไปก็เป็นการนำเอาควายเด็ดๆมาฝากพี่ตอนน้องผู้ใดสนใจตัวได้ก็โทรติดต่อโทรต่อรองกับนายฮ้อยเพิ่นก็แล้วกันนะพี่น้องเนาะเอาไปเลี้ยงเอาไปอ่าเข้าคอกช่วงเวลาราคากำลังสิขึ้นเนาะพี่น้องเนาะก็คลิปนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนพี่น้องสวัสดีครับ